สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กัปตัน
And mom.
안녕하세요
Hello everyone.
กัปตันแอนมัมอิมนิดา วันนี้นะคะ จะพาพี่น้องทุกคนไปดูสวนผักของเรานะคะ ผักไทย เป็นผักของไทยนี่แหละที่เราเอามาปลูกที่เกาหลีใต้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ที่สวนของเรานะคะก็จะมีมะเขือ แล้วก็ผักแพรว นอกจากนี้ก็ยังมี พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ ตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู แปลงพริก แปลงพริกขี้หนู พริกขี้หนูของไทยเราเนี่ยแหละ นะ อันนี้ นี่คือต้นพริกขี้หนูนะเนี่ย มาปลูกที่นี่ต้นสูงเลย สูงมาก อันนี้ก็ออกลูก ลูกแดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว ไอ้ตรงออกดอกก็ออกดอกไป ไอ้ที่สุกแดงก็สุกไป อันนี้ ปลูกเอาไว้ อันนี้ทำ พลาสติกคลุมเอาไว้ เวลาหน้าหนาว หน้าหนาวจะได้ไม่ตาย เวลาหน้าหนาวเนี่ย ตรงนี้หิมะมันจะตก ตกเยอะ ตกคลุม เราก็ต้องเอาพลาสติกคลุมไว้ แล้วก็ ใช้เครื่องทำความร้อน ให้ความอบอุ่น ให้ความอบอุ่นกับเขา พวกพริกพวกนี้ก็จะได้ไม่ตาย แล้วก็ หน้าหนาวนี่ราคาจะแพง พริกแล้วก็พวกผัก ราคาแพงเพราะว่าอากาศมันหนาวมันปลูกข้างนอกไม่ได้ จะปลูกได้เฉพาะ คนที่มีกระโจม มีให้ความอบอุ่น กับพวกเขาอันนี้ข้างในลึกเข้าไปนั่นน่ะ เนี่ย เป็นแต่ต้นพริกทั้งนั้นเลย นี่เดินเข้ามาในดงพริก ต้นสูง สูงเลย นี่ทั้งดงเลย ออกดอกกำลังช่วงนี้ออกดอก ออกดอก ออกดอกช่วงนี้ก็นู่นแหละ ใกล้ๆหนาวนั่นน่ะ ตอนนี้ที่เกาหลีก็ กลางวันก็ประมาณ20กว่าๆ20ต้นๆ เริ่มหนาวแล้ว กลางคืนก็จะประมาณแถวบ้านนี่ บางวันก็15องศา บางวันก็17องศา ประมาณนี้ เริ่มจะเข้า อันนี้จะเข้า เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเริ่มร่วง พอผ่านฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย ก็จะเข้าฤดูหนาว ฤดูหนาวที่นี่หิมะตกเยอะ เราต้อง คลุมพลาสติกด้านบน คลุมเลย คลุมเอาไว้แล้วก็ เปิดเครื่องทำความร้อน ให้ความอบอุ่น อันนี้เป็นแปลงผัก ที่ปลูกเอาไว้ เตรียมเอาไว้สำหรับทำกิมจิ ทำกิมจิไว้กินหน้าหนาว อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นหัวไชเท้า หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ถ้าเลยไปตรงนู้น เห็นต้นใหญ่ๆตรงเนี้ย อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดขาวตอนนี้ยังเล็กอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยเป็นกอเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าโตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะ กอดกันเป็นพุ่ม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ผักกาด ผักสลัด ผักสลัดแล้วก็อันนี้ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายที่นี่ก็เอา วันนี้ก็ไปกินสดๆมั่ง เอาไปทำผัดไทย เอาไปทำกิมจิ นี่ ส่วนอันนี้เป็นหอม ต้นหอมยักษ์ ต้นหอมใหญ่ๆ ที่คนเกาหลีชอบกินกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากัปตันทำอะไรอยู่ ฉันจะเอาข้าวมาให้แมวกิน คือจกตัวโจ
있으라.
นี่เป็นน้องแมวเพศผู้นะคะ ชื่อว่าชูร่องค่ะ และนี่ก็เป็นน้องหมาเพศเมียนะคะ ชื่ออีซึลค่ะ วันนี้วันหยุดเทศกาล เกาหลีหยุดยาวอาทิตย์นี้ โรคโควิดที่เกาหลียังระบาดมาระบาดแล้วลอกสองก็จะมีสัปดาห์หนึ่งไปโรงเรียนแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่ง อยู่บ้านเรียนออนไลน์พอดีว่าสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ เรียนออนไลน์แล้วก็ ต่อด้วยวันหยุดยาวของเกาหลี อ่ะ ฉันสร้าง ทักทายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
구독 눌러주세요.